สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์พี่ออย Lawbreaker นะครับ กับเกมอะไรครับพี่ออย
Ao oni Ao oni
ได้ข่าวว่ามีแขกรับเชิญมาด้วยนี่ครับ แขกรับเชิญเขาชื่ออะไรเหรอครับพี่ออย
คุณริวนะครับ คุณเลียวจิตหงุดเงี้ยวนะครับ หรือว่าเจียวหงุดหงิดนั่นเอง คุณเลียวจิตหงุดเงี้ยวนะครับ
แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงเหรอครับ
ผมสัมผัสได้ว่าในบ้านหลังนี้นะครับ มีวิญญาณ Ao oni Ao oni อยู่หรือว่าวิญญาณอาเบะม่วงนะครับ หรือว่ายักษ์สีม่วงนั่นเองนะครับ
แล้วเกมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
โอเค เกมนี้มันเป็นเกมซีรีส์แรกที่ผมเล่นเลยนะฮะ คนดูก็เยอะนะครับ ก็ตอนนี้มีภาค 3D ออกมาแล้ว
โอ้เหรอครับแล้วไอ้ 3D เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
3D ที่หมายถึงนี่ว่ามันไม่ใช่ทะลุออกมาต้องใส่แว่นเล่นนะครับ แต่มันคือภาพมันสวยเห็นไหมเป็นมุมมองเดินๆอย่างนี้เลยนะฮะ
แล้วในเกมเนี่ยมันมีตัวละครอะไรบ้างครับ หรือมีอะไรตัว character อะไรบ้างครับ
Slender Man นะครับ ไม่รู้มันเกี่ยวอะไร
แล้วเกมนี้ค่ายเกมอะไรสร้างเหรอครับ คือใครเป็นคนสร้างเกมเหรอ
คือเกมนี้ไม่ใช่เกม Official นะครับความหมายไม่ใช่แบบยังไงอะโอ้ยตกใจมองจากระยะไกล มันไม่ใช่เกมแบบยังไงอะ เขาไม่ใช่ทีมงานทำแต่คนแฟนทำนะ
แล้วเวลาที่พี่ออยเจอ ผีอาโอนิหรือว่า ผีอาเบะม่วงเนี่ยพี่ออยทำยังไงกับมันครับ
เอาตูดให้ อ่ะเราหันตูดได้เธอเราหันตูดได้เธอ <laughs> เยอะตูดไปที
แล้วพี่ออยคิดยังไงกับคุณริวครับ
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งมันอยู่ไม่ได้นะมันอยู่ไม่ได้จริงๆกระโดดก็ไม่ได้
ริวจะไม่ยุ่ง
แล้วเวลาเราเริ่มเกมมาเราควรที่จะไปตรงไหนครับ
ไม่มีห้องไปแล้วมีห้องเดียวครับ นี่คือห้องอะไร
แล้วเข้าไปในห้องเจออะไรเหรอครับ
Interesting interesting เข้ามาในห้องเจอกุญแจนะครับแต่เราจะเก็บแล้วมันจะมีอะไรโผล่มาเปล่าแค่นั้นแหละนะฮะ
ยังไงต่อครับ
ระวังนะครับเก็บแล้วอาจจะมีวิญญาณเบะม่วงอยู่ก็เป็นได้
ยังไงต่อครับ
เก็บไปแล้วครับ เพลงเริ่มมาแล้วครับเพลงเริ่มมาเลยครับไม่แน่ครับอาจจะมีวิญญาณสิงอยู่ก็เป็นได้ ก็เป็นได้
แล้วเกมนี้กราฟิกของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้กราฟิกสุดยอดสมจริงมากนะครับเกมนี้เขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะดูแล นี่เอ้ยเดี๋ยวเสียวหลัง นี่มีใยแมงมุมครับสุดยอดฮะใส่ใจความเอฟเฟกต์เอ้ยใส่ใจเอฟเฟกต์แล้วก็เรื่องภาพมากนะครับโหผมนี่ยกนิ้วเท้าให้เลยนะฮะนิ้วโป้งตีนให้เลยนะฮะ
แล้วเว่ยเซาเทียนเนี่ยเขาคือใครเหรอครับ
ที่จริงแล้ว เหวยเซาเทียนคือพ่อของผมนะครับซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่จือ
แล้วจุดที่เจอ Ao oni ครั้งแรกหรือว่าเจอผี อาเบะม่วงตอนแรกเลยเนี่ยคือห้องสมุดใช่ไหมครับ
เป็นห้องหนังสือสำหรับในเกมเลย นะฮะไอ้เฮียแต่แม่งเดินทะลุไม่ได้วะแต่คุณต้องเชื่อว่าเก็บแล้วมันจะโผล่มาเพราะว่ามันเป็นจุดแรกที่ในเกมพบนะครับไปดูครับหนังสือก็มีครับ ROO นี้ครับมีภาพติดด้วยเฮียยังหลอน <laughs> ยังหลอนเบยฮับ
แล้วพี่ออยคิดว่า Ao oni หรือว่าผีอาเบะม่วงเนี่ย มันเหมือนใครเหรอครับ
น้องหัวล้านเหรอวะน้องหัวล้าน
เวลาเราเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกกลัวเนี่ยเรา ควรทำยังไงครับพี่ออย
เดินไปต้องลองแรปเอกไปด้วยเพื่อสยบความกลัว
งั้นผมขอให้พี่ออย รับเอก ออกรายการของเราก็แล้วกันนะครับ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยโจโจผมชื่อเคกมีดีกรีดีๆที่คิดดีทำดีผมเป็นคนจริงใจและไม่ชอบให้ใครยืมตังค์ผมผมทุ่มเทเต็มเอ้ย ทุ่มเทอย่างดีให้หน้านี้เป็นศิลปินดีๆแรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใส แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจโจ บ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแม่ผมอาสาขายกล้วย
แล้วมี อะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ
After with it down after renomination. Oh, of course, of course. My job right now to care about is the key การจับขี้ ต้องมีการไปไล่ซื้อขี้ได้เกือบทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นผมแล้วก็พรรคการเมืองแล้วก็หน้าที่การเมืองตอนนี้เอ้ยไอ้สัตว์โอ้โห คือการจับขี้6 ครั้งประชาชนก็เจอแล้วเขาไม่ถามว่าการเขาถามว่าการจับขี้ครั้งที่7ไอ้เหี้ยตัดหน้าพ่อ
ผมขอถามอะไรหน่อยนะ พี่ออยเชื่อเรื่องยักษ์ไหมครับ
กิ๊กก๊อกกะโหลกกะลา ยักษ์อะไรไม่มีหรอกว้ากิ๊กก๊อกกะโหลกกะลา
เวลาที่พี่ออยจะหนีผีอาเบะม่วงเนี่ย พี่ออยใช้ท่าวิ่งอะไรครับ
เราจะใช้ท่ากร perfect yeddo 100% นะครับหรือว่าระบำ <laughs> ทัวเอ้ยระบำ perfect รูขี้ 100%
รายการของเราใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ พี่ออยจะมีอะไร พูดฝากกับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ไหมครับ
พี่น้องชาวไทยครับ ค้างแล้วครับ <laughs> ไม่ ไอ้เหี้ยพอแล้วไม่เล่นครับขอจบการเล่น Ao oni เพียงเท่านี้นะครับไม่ไหวจริงๆนะครับมันอยู่ไม่ได้นะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ จบการสัมภาษณ์พี่ออย Lawbreaker นะครับ ก็ สวัสดีครับ
บาย